สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
วันนี้เราจะมาฟังคำเตือนของอดีตประธานเฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับนายอลันกรีนสแปนซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานของเฟดในช่วงระหว่างปีค.ศ. 1987 ถึงปี 2006 นะครับเป็นระยะเวลา 20 ปีเลยทีเดียวแล้วเขามีบทบาทอย่างสูงนะครับในการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินของสหรัฐอเมริกา ในอดีตนะครับในอดีตเนี่ยเคยได้รับการชมมากเลยนะครับแต่ระยะหลังมาเนี่ยหลังจากที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยเจอภาวะฟองสบู่แตกในปี 2007 นะครับที่เกิดซับไพรม์แล้วก็ 2008 ที่เกิดวิกฤตของลีแมนแล้วทุกคนหันมา ชี้เป้านะครับบอกว่านโยบายของอลันกรีนสแปนในช่วงระยะเวลา 20 ปีที่เขาดำรงตำแหน่งประธานเฟดมาเนี่ยมีส่วนสร้างฟองสบู่ทางด้านการเงินให้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทำให้ระบบการเงินสหรัฐอเมริกาหรือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีปัญหาในทุกวันนี้นะครับไม่สามารถที่จะออกไปจาก กับดักนะครับของดอกเบี้ยต่ำแล้วก็กับดักของสภาพหนี้ได้นะครับ น่าสนใจนะครับที่นายอลันกรีนสแปนได้ไปประชุมนะครับที่เมืองนิวออร์ลีนส์นะครับ New Orleans Investment Conference นะครับแล้วก็ได้มีการ ให้สัมภาษณ์นะครับกับนายไบรอันลูดินนะครับแล้วก็นายไบรอันเนี่ยก็เอาคำที่ตัวเองสัมภาษณ์เนี่ยกับนายอลันกรีนสแปนเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังอลันกรีนสแปนบอกว่าจะเกิดนะครับภาวะ ทางด้านตลาดการเงินเหมือนกับว่าเกิดวิกฤตนะครับขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในกรณีหรือว่าเมื่อที่ทางด้านเฟดเนี่ยหยุดนโยบายทาง ด้านการเงินที่ดำเนินนโยบายดอกเบี้ย 0% ลงเป็นไปไม่ได้นะครับอลันกรีนสแปนบอกที่จะไม่เกิดเหตุอะไรร้ายขึ้นมาเลยหลังจากที่เฟดดำเนินนโยบายดอกเบี้ย 0% มาเป็นเวลา 6-7 ปี พอเลิกแล้วปล่อยให้ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยเขาบอกตลาดจะต้องมีอาการช็อกหรือว่าเกิดวิกฤตนะครับคือพูดง่ายๆว่าตลาดหุ้นอาจจะถล่มทลายถ้าตลาดหุ้นไม่ถล่มทลายอีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะซบเซาลากยาวเป็นเวลายาวนานเลยนะครับ ทำให้สัมภาษณ์ของอลันกรีนสแปนเนี่ยตรงกันข้ามนะครับกับสิ่งที่จาเน็ต เยเลนประธานเฟดคนปัจจุบันนะพยายามที่จะประคับประคองนะครับพยายามที่จะรื้อฟื้นหรือว่าชักชวนให้นักลงทุนเนี่ยมั่นใจนะครับโดยที่จาเน็ต เยเลนเนี่ยได้ให้ถ้อยแถลงต่อคณะกรรมาธิการทางด้านการเงินของ วุฒินะครับ ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมามีการฟื้นตัวอย่างเข้มแข็งในขณะที่ส่วนอื่นๆของโลกโดยเฉพาะยิ่งในเขตยูโรโซน ญี่ปุ่นรวมทั้งประเทศจีนเนี่ยเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวนะครับอย่างอ่อนแอนะครับหรือว่ามีความเปราะบางค่อนข้างสูงมีแต่สหรัฐอเมริกานะฮะมีเศรษฐกิจค่อนข้างดีที่สุดนะครับเป็นอย่างเช่นเจเลนพูดกับสิ่งที่นายอลันกรีนสแปนพูดเนี่ยมันสวนทางกันซึ่งก็เป็นที่ได้เข้าใจนะครับว่าพอเป็นประธานเฟดก็พูดอีกอย่างพอออกจากนอกวงนะครับเป็นอดีตประธานเฟดเนี่ยอลันกรีนสแปนเนี่ยก็พูดอีกอย่าง ในช่วงก่อนที่อลันกรีนสแปนเนี่ยจะรับตำแหน่งเป็น อยู่ใน ทำงานในธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นนะครับใน ระบบมาตรฐานทองคำ Gold Standard เพราะว่าในระบบมาตรฐานทองคำเนี่ยทางธนาคารกลางเนี่ยจำต้อง reserve หรือว่าสำรองทองคำในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถที่จะพิมพ์เงินหรือว่า มีการใช้จ่ายเงินหรือว่า inject หรือว่าเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบเนี่ยเกิน reserve ที่ตัวเองมีอยู่วิธีการนี้เนี่ยก็จะทำให้ธนาคารกลางเนี่ยมีวินัยทางด้านการเงินแล้วก็ทำให้บีบบังคับให้ทางด้านรัฐบาลเนี่ยมีวินัยทางด้านการคลังโดยปริยายเหมือนกับเป็น check and balance กันนะครับก็คือระบบมาตรฐานทองคำแต่หลังจากที่เข้าไปสู่ การเป็นประธานเฟดไปแล้วนะฮะ เขาก็หันหลังนะครับให้กับระบบ Gold Standard นะครับโดย พูดมาตลอดเลยนะครับว่าทางด้าน US Fed เนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องฟังคำสั่งไม่ต้องฟังคำแนะนำจากนักการเมืองใดเฟดมีอิสระเต็มที่ในการดำเนินนโยบายและก็นโยบาย Fiat currency หรือว่านโยบายเงินกระดาษของดอลลาร์เนี่ยดีอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเป็นคนพูดว่าทางสหรัฐอเมริกาจะไม่มีวันผลิตชำระหนี้เป็นอันขาดเนื่องจากว่าเฟดสามารถจะพิมพ์เงินได้ตลอดเวลาเพื่อที่จะชำระหนี้เนื่องจากว่าดอลลาร์เป็นเงิน reserve หรือว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของโลก เฟดสามารถที่จะพิมพ์ดอลลาร์ตลอดเวลาเพื่อที่จะคืนหนี้ส่วนค่าเงินดอลลาร์จะตกมากน้อยขนาดไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลายๆประเทศนะครับเวลาติดหนี้ไม่สามารถจะออกกับจากกับดักสภาพหนี้ได้แล้วมีการพิมพ์เงินนะครับคือมีการสร้างเงินเฟ้อนะครับเพื่อที่จะลดปริมาณ หนี้ไปในตัวแต่ที่น่าสนใจนะครับอลันกรีนสแปนถึงแม้ว่าเขาจะไม่เป็นแฟนนะครับของนักลงทุนทองเท่าไหร่นักแต่เขาก็ให้ความเห็นที่น่าสนใจบอกว่าถ้าหากว่าเกิดวิกฤตทางด้านการเงินหรือว่าเกิดในกรณีที่เฟดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องยกเลิกนโยบายดอกเบี้ย 0% ทองคำจะได้ประโยชน์นะครับราคาทองคำจะขึ้นหรือว่าสินค้า พวกบริโภคภัณฑ์อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยในระยะเวลา 2-3 ปีหรือว่า 5 ปี จากนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่า พอเกิดวิกฤตทางด้านการเงินแล้วเนี่ยนักลงทุนก็จะวิ่งเข้าไปหา Safe Haven เขาไม่ได้แนะนำโดยตรงนะครับว่าให้ใครเนี่ยเข้าไปถือทองนะครับโดยตรงนะครับแต่อลันกรีนสแปนนะครับก็เคยพูดในลักษณะนี้ครั้งหนึ่งนะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจีนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เงินส่วนหนึ่งของตัวเองนะครับในการ ที่จะหมายถึงว่าใช้เงินทุนสำรองของประเทศนะครับเข้าไปสะสมทองเข้าไปใน reserve แล้วก็ถ้าหากว่าจีนเนี่ยมีทองคำระดับหนึ่งก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับค่าเงินหยวนแล้วก็ค่าเงินหยวนก็จะแข็งขึ้นดูเหมือนว่าอลันกรีนสแปนนะครับหลังจากที่ทำงานตลอดระยะเวลาครบ 20 ปีในฐานะประธานเฟดแล้ว ก่อนหน้าที่ทำงานเป็นคนเชื่อมั่นในมาตรฐานทองคำตอนทำงานในเฟดไม่เชื่อมั่นแต่ตอนนี้ออกมาดูเหมือนว่าจะกลับไป มีความเชื่อมั่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในระบบมาตรฐานทองคำครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงพอดีนะครับพบผมได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง NOW26 ครับ